สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อาจจะเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเจอ แนวทางนะคะ หลายๆ แนวทางนะคะ ที่ผ่านมาของจ๋าในวันนี้นะคะอ่ะวันนี้จ๋าก็มีแนวทางเอาแบบสรุปแบบโค้งสุดท้ายไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนาะแนวทางที่จ๋ารวมมาในวันนี้ก็ล้วนแต่เป็นเจ้าดังๆทั้งนั้นนะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แนวทางทุกแนวทางที่มีข้อมูลมาแล้วจ๋าก็จัดมาให้เพื่อนๆนะคะ เอาไว้ลุ้นกันเอาไว้ไปหาเสี่ยงโชคกันนะคะ ในวันนี้นะคะจ๋าจะมาสรุปเนาะก็จะมีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเลขของอ่าที่มีตัวเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปจุดประทัดหรือว่าการไปให้ข้อมูลมานะคะ ก็จะมีเลขของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ เลขของแม่น้ำหนึ่งตอนนี้สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ชุดของอ่าน้องเพชรกล้านะคะ ที่หลายท่านเป็นแฟนคลับแล้วก็รออยู่นะคะ น้องเพชรกล้าตอนนี้ก็จับปิงปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี เลขนะคะเขาเรียกว่าอะไรเลข ธนบัตรนะคะที่ใส่ซองนะคะ นั่นก็คือปัจจัยนะคะที่ไปทำบุญ ส่วนแม่น้ำหนึ่งนะคะจะเป็นแนวทางนะคะของรัฐบาลจะเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่งเอง แล้วก็จะเป็นชุดของ ประทัดนะคะ เลขหางประทัดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ที่ไปแก้บน ส่วนนะคะของหลวงปู่เดือนชัยก็หลายท่านน่าจะรู้แนวทางดีนะคะ ว่าตัวเลขของหลวงปู่เดือนชัยเองนะคะ ช่วงนี้อ่ะมีมาเยอะนะคะ แต่ที่ไม่น่าพลาดนะคะ ก็คือจับเอาแนวทางเด็ดๆเอามาให้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิป เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะ รับรู้เลขเด็ดก่อนใครเลย กดกระดิ่งกริ๊งเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะ และตัวเลขทุกตัวเลขนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เลขปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับนะคะของปิงปองน้องเพชรกล้าเองนะคะ น้องเพชรกล้านะคะ ก็มีแนวทางมาฝากนะคะ ซึ่งแนวทางของน้องเพชรกล้าเองนะคะ จะเป็นเลขปิงปองก่อนนะคะ ปิงปองที่หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง ไอ สองสี่ นะคะ อันนี้เป็นเลขปิงปองเนาะ อันนี้เป็นลูกปิงปองหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ไอ สองสี่ ส่วนลูกที่สองนะคะ เอ็น สามเก้า อันนี้จะเป็นเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ เอ็น สามเก้า เนาะ ซึ่งเลขปิงปองน้องเพชรกล้าหากไปแปลเป็นตัวเลขนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะจ๋าบอกไว้ก่อนนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอ่าสองกับห้าตัวเดียวกันนะคะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะสามกับแปดตัวเดียวกัน สี่กับศูนย์ตัวเดียวกันนะคะสี่กับศูนย์ตัวเดียวกันนะคะห้านะคะห้ากับสองก็ตัวเดียวกันนะคะหกนะคะ หกกับเก้านะคะตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันแปดกับสามนะคะเก้ากับหกนะคะอ่ะศูนย์กับสี่อันนี้นะคะจะเป็นเลขตัวเดียวกันที่เพื่อนๆอ่ะสามารถจับไปแปลได้เลยนะคะสำหรับเลขปิงปองน้องเพชรกล้าหากใครจับแปลนะคะอย่างสมมุติว่าลูกที่หนึ่งได้ ไอ สอง สี่ นะคะ ไอ สอง สี่ เพื่อนๆจับเลยนะคะอ่ะสี่ก็เป็นศูนย์นะสองก็เป็นห้านะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะลองแปลตัวเลขดูนะคะอันนี้คือว่าถ้าเราจับแล้วเราไปแปลเองได้อ่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร จะสามารถแปลตัวเลขเองได้ทั้งหมดนะคะแค่มีแนวทางมานะคะอันนี้ก็ลองดูนะคะลองจับดูนะคะแปดกับสามตัวเดียวกันแปดผ่าครึ่งมันจะเป็นสามนะคะอันนี้คือเอามาฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะมีโชคแต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะว่าด้วยนะคะว่าด้วยเลขน้องเพชรกล้าเองนะคะ มีหุ่นยนต์นะคะเลขใต้เท้าหุ่นยนต์ที่ ตอนนั้นนะคะ ได้ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดอยู่เนาะแล้วอยู่ๆอ่ะก็คือว่าพอปิดสวิตช์แล้วอ่ะ แล้วอยู่ๆนะคะหุ่นยนต์ก็ ร้องขึ้นมาเองอ่ะเออเหมือนกับว่า ถ้าถ้าลานมันค้างนะคะก็ก็ต้องมีมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่บังเอิญแค่วันนี้ไงเออแล้วแบบว่าอยู่ๆก็ทำงานเองประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะให้โชคหรือเปล่านะคะ อ่าตัวเลขฐานอ่ะเอ่อฐาน ฐานใต้เท้าของหุ่นยนต์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อ่ะ จะเห็นชัดนะคะว่าเป็นเลขนี้เนาะ เป็นเลขเดียวกันเลยนะคะสองข้างเนาะเป็นเลขนี้นะคะ สองเจ็ดหนึ่งหกสาม สองเจ็ดหนึ่งหกสามเพื่อนๆอย่าลืมนะคะปิงปองลูกที่สองมันเป็นสามเก้าใช่ไหมสามเก้าแล้วฐานนะคะเป็นหกสามก็แค่กลับไปกลับมาเองนะคะสามเก้านะคะก็เป็นหกเก้าประมาณนี้นะคะ อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นแนวทางของน้องเพชรกล้าแต่นะคะ สำหรับลอตเตอรี่นะคะที่ ตอนนี้ มีการเอามาเสี่ยงโชคนะคะ นั่นก็คือเลขนี้นะคะเราจะให้ดูนะคะเลขสวยมากนะคะ โอ้ double เก้านะคะเก้าสองเก้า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 เลยนะคะอันนี้นะคะเป็นลอตเตอรี่ที่พี่เดนะคะพี่เดเอามาเอามาฝากเอามาไว้ให้ดูนะคะสำหรับเลขของลอตเตอรี่ของพี่เดเองนะคะก็ ถือว่าสวยอยู่นะเออแต่มันเบิ้ลเก้าไงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนั่นก็คือสองแปดแต่ว่าชุดสองแปดใครได้เก็บมาไว้ลุ้นก็ดีไปนะคะเพราะว่าเลขสองแปดอ่ะมันอั้นนะคะแล้วลอตเตอรี่อ่ะโดนเก็บไปหมดแล้วนะคะเจ้ามือสั่งเก็บเนาะอย่าลืมนะคะเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะคะลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองนะคะอันนี้เลขปิงปองน้องเพชรกล้าเนาะเอามาฝากนะคะ อ่ะต่อมานะคะ สำหรับชุดต่อมานะคะจะเป็นเลขของอันนี้จะสรุปมานะคะเป็นเลขของหลวงปู่เดือนชัยนะคะสรุปให้เลยนะคะคือว่า หากได้มาชุดสามตัวเพื่อนๆก็อย่าลืมตัดนะคะตัดเอาไว้ลุ้นโชคสองตัวเนาะส่วนมากนะคะตอนนี้เลขหลวงปู่เดือนชัยทยอยออกนะคะจากที่เคยให้มาตั้งแต่ขึ้นเขา ที่บ้านกกอกนะคะที่มุกดาหารน่ะจะเริ่มทยอยออก หลายๆชุดนะคะในหลายๆตัวอย่างชุดของหลวงปู่เดือนชัยเองนะคะ เลขที่จ๋า ว่ายังน่าลุ้นอยู่นะคะหกห้าห้าหกเนี่ย หนึ่งชุดนะคะหกห้าห้าหกนะคะ อ่าแล้วก็ เจ็ดสี่หก เจ็ดหกสี่ยังน่าลุ้นนะคะสำหรับเลขหลวงปู่เดือนชัย ต่อมานะคะจะเป็นเลขเสื้อนะคะเสื้อยันของหลวงปู่เดือนชัยนะคะที่ทำให้ลูกศิษย์ สามสี่สอง สามสี่สองก็น่าลุ้นเลขสวยด้วย อ่ะแล้วก็ต่อมานะคะล่าสุดที่หลวงปู่เดือนชัยให้ตรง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 เป๊ะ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 นะคะ หกสี่สองนะคะแต่สี่สองลอตเตอรี่ใบละเจ็ดร้อย confirm นะคะ อันนี้ ถ้าหากว่าออกนะคะออกล่างสองสี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่โอ้บอกเลยสองสี่สี่สองล้านเปอร์เซ็นต์นี่ รับรองนะคะรวย รวยกันทั้งนั้นนะคะไม่รู้ว่าจะโดน อ่าจะ โดนชิ่งหรือเปล่า <laughs> ชิ่งข้าวหวยกันหรือเปล่านะคะเนี่ยโอ้ถ้าใบละเจ็ดร้อยนี่ มันก็ถ้าออกจริงๆอ่ะมันก็น่าลุ้นไงใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่ได้เลยล่ะเออประมาณนี้นะคะก็ลองลุ้นกันดูเผื่อว่ามันจะมีโชคร่วมกันนะคะในงวดนี้นั่นเองส่วนนะคะ ใครที่ถามว่าเลขของพระอาจารย์เดือนชัยมีอีกไหมนะคะขอยังคงเป็นเลขเก่าอยู่นะคะส่วนใหม่ล่าสุดก็จะมีสามสี่สองเนาะแล้วก็อ่าหกสี่สองนะคะอันนี้มันเป็นเลขตัวเดียวกันด้วยทั้งเลขเสื้อยันทั้งเลขชุดใหม่นะคะส่วนชุดเก่ายังคงเป็นหกห้าอยู่นะคะหกห้าเนาะที่ยังไม่ออกนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่ใครยังคงรอเลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะฟันเรียบร้อยนะคะฟันไปเน้นๆอ่าตอนนี้นะคะใครที่รออยู่อาจจะไปเจอในหลายๆที่นะคะที่เขาให้มาแล้วนะคะแม่น้ำหนึ่งให้มาแล้วตอนนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะจ๋าก็เอามาสรุปให้นะคะ ชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะอ่าสำหรับชุดของ หลวงปู่เดือนชัยนะคะมันจะไปชนกับเลขของ พี่ไทยนะคะ ซึ่งเป็นรถป้ายแดงนะคะ อ่าขออภัยค่ะไปชนกับพี่ไทยพี่ท็อปที่ <laughs> อันนี้ต้องขออภัยมากๆเลย <laughs> พูดผิด อ่าไปชนกับพี่ไทยพี่ท็อปที่ไป ถือไม้ควานช้างอ่ะอ่า นะคะไม้ควานช้างมีเลขนะคะนั่นก็คือสี่สามเลขหลวงปู่เดือนชัยไปชนนะคะอันเนี้ยก็ ก็เป็นเลขที่ชนแบบ สวยด้วยนะคะแล้วก็เป็นเลขดังที่ไม่อั้น เลขดังที่ไม่อั้นอ่ะอันเนี้ยนะคะ confirm ว่าไม่อั้นล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสี่สามเนาะแต่นะคะ อันเนี้ย คือจะเอามาฝากนะคะนั่นก็คือเลขของแม่น้ำหนึ่งอ่ะ ตอนนี้นะคะแม่น้ำหนึ่งฟันมาให้เรียบร้อยนะคะฟันหนึ่งได้เงินนะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะฟันเน้นๆเนาะหนึ่งเนาะสามตัวนะคะเจ็ดแปดหนึ่งนะคะเจ็ดแปดหนึ่งนะคะฟันแปดหนึ่งเต็มๆนะคะจุดสองตัวเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะเจ็ดแปดนะคะอั้นเจ็ดแปดนะคะอั้นเรียบร้อยนะคะเจ็ดหนึ่งนะคะไม่อั้นแปดหนึ่งก็บางเจ้าก็ไม่อั้นอันนี้นะคะฟันเรียบร้อยแต่ แต่นะคะ แต่ว่าเลขแม่น้ำหนึ่งไปชนกับเลขทะเบียนป้ายแดงของอ่าคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะนั่นก็คือ เลขป้ายแดงอ่ะอ่าทะเบียนรถป้ายแดงใหม่ล่าสุดเลยนะคะซึ่งป้ายแดงเองก็สี่แปดหนึ่งนะคะเลขของคุณไทยส่วนเลขป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งนะคะศูนย์ เก้านะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดนะคะเออศูนย์เก้าหนึ่งแปดเป็นเลขอ่าป้ายแดงรถของแม่น้ำหนึ่งนะคะศูนย์เก้าหนึ่งแปดเนาะแล้วมันก็กลายเป็นว่าหนึ่งแปดอ่ะจะเป็นชุดฟันของแม่น้ำหนึ่งทะเบียนรถอ่าป้ายแดงของคุณไทย อ่าทะเบียนรถของแม่น้ำหนึ่งนะคะอันนี้นะคะเลขหนึ่งแปดอ่ะมันเป็นเลขที่ว่าเขาเรียกว่ามีที่มาจาก กระแสแรงนะคะแต่จ๋าก็ไม่รู้นะคะว่าอั้นหรือเปล่านะคะตอนนี้แต่ว่ามันก็น่าจะอยู่นะเพราะว่า แต่ว่าน่าจะเป็นบางพื้นที่แค่นั้นแหละนะคะเพราะว่ามันมันมัน มันไม่เสมอไปนะคะมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับอั้นเนาะ ก็เลยวันนี้นะคะก็เลยเอามาฝากแม้แต่เลขหางประทัดแม่น้ำหนึ่งนะคะล่างนะคะ <laughs> ล่างเลยนะคะ เลขหางประทัดล่างของแม่น้ำหนึ่งนะคะสองหกเนาะสองหกนะคะเป็นเลขหางประทัดแม่น้ำหนึ่งนะคะบนนะคะสี่ห้าห้าเนาะอันนี้ก็เลย มีโชคหรือเปล่าเราก็ต้องลุ้นดูชอบชุดไหนนะคะจัดชุดนั้นเนาะเพราะว่าเผื่อจะมีโชคนะคะร่วมกันสำหรับสุดท้ายนี้เนาะจะมีแนวทางนะคะมาฝากนั่นก็คือเป็นเลขชุดของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ แล้วก็แม่น้ำหนึ่งเนาะแล้วก็ของน้องเพชรกล้านะคะที่จัดให้มาในวันนี้เผื่อใครจะยังคงตามหาเลขเด็ดแต่ละชุดอยู่จากก็รวมมาให้เลยนะคะเอาเป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าฟันมากันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ